ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พาทุกท่านมาชม ที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายนะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่ อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับพอดีมีโอกาสได้มา เยี่ยมบ้านนะครับที่ อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ ก็มี ญาติๆกันฝากมานะครับ ให้นำเสนอ ให้เอาที่ดินเนี่ยไปนำเสนอช่วยขายหน่อยนะครับตรงนี้ ที่ดินตรงนี้นะครับอยู่ตำบลกุดบงอำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย นะฮะเป็นที่นานะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับ เนื้อที่16ไร่3งาน79ตารางวา นะครับนี่เลยด้านหน้าธารานี่เองนะครับ เป็นที่นา เสมอเรียบทั้งแปลงเลยนะครับตรงนี้ โฉนดคุดแดงนส4จนะครับ ติดถนนสาธารณประโยชน์ นะฮะเป็นถนนลาดยางนะครับเข้ามา ซึ่งจากตรงนี้นะครับออกไปถนน4เลน ระยะทางประมาณ300เมตร นะครับอยู่ฝั่งขาไปจังหวัดหนองคายนะครับ ถนนทางหลวง หมายเลข212นะครับถนนชยางกูลเป็นถนน เส้นเลียบแม่น้ำโขงนะครับจากอุบลมาถึงหนองคายนะครับเส้นนี้ นะจากตรงนี้ไปอำเภอโพนพิสัยนะครับไปตลาดอำเภอโพนพิสัยระยะทางประมาณ5กิโลเมตร ไปศูนย์ราชการนะครับที่ว่าการอำเภอ นะฮะโรงพยาบาลนะครับโรงเรียนประจำอำเภอประมาณ5กิโลเมตรเท่านั้นเอง นะฮะแนวเขตตั้งแต่นี่เลยนะฮะ แนว ที่เจ้าของที่เขาทำการเพาะปลูกนะฮะหว่านข้าว นะฝั่งขวามือธาราเนี่ยครับ ตัดยาวลงไป นะครับประมาณ60 เมตรนะครับตรงนี้ แล้วก็ ติดถนน เส้นนี้นะครับ ติดถนนกว้างประมาณ250 เมตรทีเดียวนะครับตรงนี้ เดี๋ยวธาราให้ดูรูปแปลงนะครับก่อน นะฮะให้ดูรูปแปลง เนี่ยครับอบต.กุดบงนะฮะทำการก่อสร้าง นะถนน ที่ด้านหน้าแปลงตรงนี้นะครับ อบต.กุดบงอำเภอโพนพิสัยจังหวัด หนองคายนะฮะตรงนี้ นี่ ถ้าเรามุ่งหน้าไปตรงที่ธาราเดินอยู่ตรงนี้นะฮะก็ออกที่อำเภอโซ่พิสัยนะฮะไปอำเภอบันดุงไปจังหวัดอุดรธานีได้เช่นกันนะฮะแล้วก็โค้งเข้า ตัวอำเภอโพนพิสัยได้นะครับ เดี๋ยวธาราให้ดูรูปแปลงนะครับนี่รูปแปลงเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ธาราจะยืนอยู่ฝั่งนี้นะฮะแล้วก็เดินจะพาทุกท่านเดินมาฝั่งนี้ นะฮะ โฉนดคุดแดงนส4จแบ่งได้นะครับแปลงนี้ราคาได้ละ500,000นะครับ ราคาได้ละ500,000นะครับ ถ้าติดถนนนะฮะก็ประมาณล้าน ต้นๆนะฮะ ติดถนน4 เลน เส้น212ก็ประมาณล้านต้นๆนะครับ ตรงนี้ก็ระยะทางเข้ามาประมาณ400 เมตร นะฮะก็ราคา 500,000นะฮะต่อไร่ นะได้ติดถนนกว้างนะครับ ติดถนนประมาณ250 เมตรนะฮะ ราคานั้นมาคุยกันได้นะครับธารา มีเบอร์โทรนะฮะ เป็น ญาติพี่น้องของธารานี่แหละครับ ที่อยู่ที่จังหวัดหนองคายนะฮะ ติดต่อโดยตรงเลยนะครับ ช่วยนะเขานำเสนอนะครับเผื่อมี พี่ๆที่กำลังมองหาที่ดินต่างจังหวัดนะครับตรงนี้ ไว้ สร้างบ้านพักอาศัยนะฮะหรือว่าจะทำเป็น รีสอร์ทก็ยังได้นะครับตรงนี้เป็น สวนป่าสวนไม้สวนผลไม้ก็ได้นะครับ อยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำโขงมากนะครับอยู่คนละฝั่งถนนนะฮะเราข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นจากตรงนี้ออกไป ก็ประมาณน่าจะประมาณ2 กิโลเมตรนะครับ นะแนวเขตไปจนถึงนู่นเลยนะครับบ้านหลังสีแดงๆนะฮะ แนวเขตแปลงนี้ ชนกับบ้านหลังใหญ่สีแดงแล้วก็ตัดยาวลงไป นะฮะ นี่ โฉนดคุดแดงนส4จ นะฮะ เลขที่โฉนดนะครับ26656อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ26656อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย แปลงนี้แบ่งได้นะครับ แบ่ง8 ไร่ 8 ไร่ก็ได้นะครับ แบ่งครึ่งๆนะฮะ ครับวันนี้นะครับธาราพาทุกท่านเข้าชมนะครับ พื้นที่ ที่ต้องการที่จะขายนะฮะพื้นที่ ตำบลกุดบง อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ราคาไร่ละ 500,000 นะครับสำหรับท่านใดนะฮะที่สนใจติดต่อธาราเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0879839016 0879839016 ครับ นะฮะไฟฟ้าระบบสาธารณูปโภคนะครับ พร้อมนะฮะไฟฟ้า3เฟสด้วยนะฮะตรงนี้ ครับวันนี้ธาราสหประจีนนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชม ช่องธารานะครับ ซื้อขายที่ดิน นะครับธาราขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพพลามัยแข็งแรงตลอดกาลนะครับ ประกอบธุรกิจประกอบกิจการอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง เฮงๆรวยๆทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ วันนี้ธาราสหประจีนกราบขอบพระคุณครับ